เมื่อเร็วๆนี้จีนได้เริ่มก่อสร้างโครงการส่งไฟฟ้า UHVDC ทิเบตกวางตุ้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นโครงการสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ เป็นสายส่งไฟฟ้า UHVDC แบบยืดหยุ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นที่สุด และมีราคาแพงที่สุดในโลกในตอนนี้ สายส่งไฟฟ้านี้มีความยาวประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร มีต้นกำเนิดจากเขตปกครองตนเองทิเบต ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ผ่านมณฑลยูนนานและกวางซี ไปถึงปลายทางที่มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน โดยจะมีการสร้างสถานีแปลงไฟ สี่ แห่งตามแนวเส้นทางได้แก่ เมืองชางตูกับหลินจือในทิเบต และที่เมืองกวางโจวกับเซินเจิ้นในมณฑลกวางตุ้ง คาดว่าโครงการนี้จะเปิดใช้งานเต็มรูปแบบได้ในปี สองพันยี่สิบเก้า และสามารถส่งไฟฟ้าได้มากกว่า สี่หมื่นสามพัน ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ไปยังเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า ซึ่งเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของกำลังการผลิตไฟฟ้าต่อปีของเขื่อนสามผา โดยไฟฟ้าทั้งหมดนี้มาจากพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์.